ท่านผู้ชมทั้งบ้านครับ เรามาเล่นของใหญ่ๆแพงๆกันบ้างครับ ก็คือเรื่องของงานติดตั้งวิน ขนาด สี่สิบ ตันนะครับ ท่านผู้ชมครับ
Wow!
คันนี้ติดตั้งไปนานกว่า สอง ปีแล้วนะครับ นะแต่เรายังไม่มีเวลารีวิวนะครับ เราก็ สอง ปีที่ผ่านมายังไม่มี ใครนำรถคันนี้นำกลับมา service นะครับ นะถือว่าเป็นรถบรรทุกที่ใช้งานหนัก อีกคันหนึ่งครับที่ใช้เวลา สอง ปีแต่ยังไม่เคยติดต่อกลับมาเลยนะครับ เอ่อทั้งๆที่เรามีไลน์กันนะครับ Scannia หัวลากคันนี้นะครับ มากกว่า ห้า ล้านบาทครับราคา
Wow!
ถ้าไม่ใช่นักธุรกิจใหญ่จริงๆทำไม่ได้ครับซื้อไม่ได้ครับ เพราะว่า เอ่อรถ ที่จะมาใช้งานสมบุกสมบันเรียกว่า ขนจนตะบี้ตะบันเหมือน รถบรรทุกขนดินเนี่ย มันก็คงไม่มีใครนำมาใช้ครับ นะ เออลูกค้าก็ศึกษา ก่อนติดตั้งเนี่ยนานเลยครับพักใหญ่เลยครับที่จะติดตั้งวินประจำในรถของเขานะครับ เพราะว่ารถราคา ห้า ล้านเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดวินไฟฟ้าเกิดช็อต หรือไหม้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ โอ้ท่านผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับ วินไฟฟ้าที่ด้อยคุณภาพไหม้ได้นะครับ มันไม่ใช่ไหม้อย่างเดียวนะครับไฟลุกได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น การที่จะตัดสินใจเลือกใช้ วินไฟฟ้าที่จะประจำการใน รถของท่านเนี่ยถือว่าสำคัญมากในการตัดสินใจนะครับ วินไฟฟ้าหาไม่ได้คุณภาพเหมือนกันหมดไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจว่าวินมาจากจีนเหมือนกันและคุณภาพเหมือนกันหมด อันนี้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเลยครับท่านผู้ชมครับแม้แต่รถที่ออกมาจากโรงงานเดียวกันนะครับยังประสิทธิภาพไม่เท่ากันเลยครับดังนั้นนับภาษาอะไรกันกับคนละโรงงานคนละยี่ห้อกันดังนั้นการตัดสินใจเลือกของที่จะเป็นอันตรายคือมีทั้งคุณและประโยชน์ประโยชน์ก็คือเรานำไปใช้งานได้ ได้จริงหรือไม่และต้องได้แน่ๆกับ ความปลอดภัยที่ท่านจะนำมาติดในรถของท่านนั่นเองครับ แต่ยังไงเราก็มีคลิปวิธีการเลือกวิน ก่อนที่จะนำมาติดตั้งในรถทุกของท่านนะทุกแม้แต่รถกระบะก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ ด้านบนนะครับ เราไปติดตั้งที่โรงงานของ Scannia นะครับไม่ใช่ไปติดตั้งที่พนัสมาวินนะครับพนัสมาวินนี่เป็นอู่ต่อหางนะครับ เราไปติดตั้งที่โรงงานของ Scannia จะสังเกตว่ารถรอบๆนั้น Scannia ทั้งหมดเลยครับ และ ความปลอดภัยของโรงงานต้องเป็นอันดับหนึ่งเขาให้เราออกมาไกลเลยครับเรียกว่าถ้าเราจะเชื่อมจะอะไรเนี่ย เขาเพื่อความปลอดภัยให้เราไปอยู่ไกลเลยครับ อันนี้เป็นการบริหารการจัดการที่ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเชื่อมไปแล้วช็อตอาร์คตูมตามขึ้นมาเนี่ย ใครจะรับผิดชอบครับท่านผู้ชมครับดังนั้น ทางวิศวกรของ Scannia ก็เลย ให้เราไปติดตั้งไกลๆหน่อยเกิดเหตุก็ยังแก้ไขสถานการณ์ได้ทันนะครับ แต่ก็ยังมีรถรอบๆที่เป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยแหละครับ จอดกันอยู่ไม่ห่างมากนักแต่ครับท่านผู้ชมครับ ทีมช่างของเรามีทีม ช่างที่มีประสบการณ์สูงนะครับมีวิศวกรออกแบบงานทั้งด้านไฟฟ้าและกำลังนะครับดังนั้น เราก็เห็นด้วยในการที่จะต้องทำแบบนี้นะครับ แต่ตั้งแต่ทำมากว่าร้อยคันเนี่ยครับยังไม่เกิดเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ งานที่ออกมาก็เป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับติดตั้งวินขนาด สี่สิบ ตันเข้าไปใน หัวลากนะครับ นะ เพื่อนำไปใช้งานได้อย่างจริงจัง มันถามว่าใช้ได้จริงไหมแน่นอนครับสองปีนี้ไม่ติดต่อกลับมาเนี่ยนะครับ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้ามีปัญหาคงติดต่อมาแล้วครับเพราะว่าติดตั้งแต่ละครั้งไม่ใช่ถูกนะครับ เอ่อเหมือนจะไปดึงรถแมคโครด้วยครับนะเท่าที่ฟังงานนะครับไปดึงรถแมคโคร เอ่ออีกอย่างนะครับทางวิศวกรของ Scannia จะเข้ามาดูและตรวจสอบเป็นระยะระยะเรื่องของแบตเตอรี่ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยกว่าจะคุยกัน เข้าใจได้ว่าเอ่อติดตั้งยังไงต่อไฟยังไงไม่ใช่ว่าติดตั้งไม่เป็นทั้งคู่นะครับไม่ใช่นะครับ แบตเตอรี่ของ Scannia มีกล่องควบคุมนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับมีกล่องควบคุมครับแล้วก็ค่าแบตเตอรี่สูงมากครับ ราคาลูกละ สองหมื่น หรือไงเนี่ยหรือหมื่นปลายๆเนี่ยครับดังนั้นเนี่ยครับ ความปลอดภัยยิ่งจี้หนักมาที่ฝ่ายช่างแล้วครับ ทาง Scannia เขาเน้นเรื่องความปลอดภัยเพราะว่า โรงงานมาตรฐานต้อง safety first นะครับดังนั้นการที่จะต่อไฟเข้ามาในระบบรถยนต์ของเขาเนี่ยซึ่งมีประกันด้วยเป็นรถป้ายแดงอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันจะต้อง safety นะครับ ก็เราก็เลยต้องกางตำรามาคุยกันครับว่าปลอดภัยระดับไหนทำยังไง ให้งานติดตั้งของเราเนี่ยปลอดภัยครับ ดังนั้นนะครับท่านผู้ชมครับถ้าช่าง ยังประสบการณ์ยังไม่มากพอ ไม่แนะนำให้รับงานครับเขาไม่ตรวจรับให้นะครับ งาน ติดตั้งพวกนี้ยังไม่ได้เงินจนกว่าจะตรวจรับงานนะครับไม่ใช่งาน บ้านๆเหมือนพวกเรานะครับไม่ใช่นะครับ จะต้องมีการตรวจรับงานมีการทดสอบการดึง
ปลั๊กเวลาจะถอดหางนะครับ ก็จับหางเนี่ยกระตุกเลยครับ แบบนี้นะฮะกระตุกออกมาอย่างนี้ นะเพื่อจะถอด หางโลเบตออกไปครับสายไฟก็จะโยงมา เส้นนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะวินเพื่อโยงมาที่วินนะครับ ก็คือวินตัวนี้ นะเผอิญเราติดขัดนิดหน่อยตรง หูลากตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ครับ แค่หน่อย อ่าประมาณนี้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับก็เป็นอันเรียบร้อย ส่งมอบงานเรียบร้อย ลูกค้านำไปใช้งานได้ สองปีก็เป็นอันเสร็จพิธีหมดหน้าที่เราแล้วครับ หน้าที่ต่อไปก็คือรอครับรอลูกค้าติดต่อกลับมาเพื่อ เผื่อต้องการเรื่องของงานสวิตนะครับทางเรามีช่าง ประจำนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเราดูแลทั้งตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ลูกค้าปลีกด้วยนะครับเราดูแลหมดเลยครับเพราะฉะนั้นตัวแทนจำหน่ายของ Hi-Winch นะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องซ่อมเองนะครับถ้าท่านไม่ไม่มีเวลาหรือไม่อยากเสียเวลาเนี่ยส่งมาให้เราซ่อมดีกว่าครับสบายใจกว่าเยอะเลยครับท่านจะได้มีเวลาในการที่จะนำเสนอลูกค้าเพื่อใช้งานต่อไปครับ
และนี่ และนี่ก็คือรถที่เราจะส่งมอบงานพร้อมกับวินนะครับ แหมรถแพงๆนี่มันน่าใช้จริงๆครับสำหรับ Scannia เนี่ยนะครับ ประเด็นก็คือวิศวกรประจำศูนย์นะครับ ไม่อยากจะให้เราจัมแบตเตอรี่ ตรงๆนะครับเพื่อไปเข้ากับตัววินนะครับ เพราะว่า Scannia มี เอ่อเขาเรียกกล่องควบคุมแบตเตอรี่ด้วยอ่ะ นะเพื่อ balance แบตเตอรี่ให้เท่ากันทั้งสองลูกเนี่ยนะครับให้เท่ากัน นะ มีฟิวส์อยู่ในนี้ นะถ้าฉุกเฉินเนี่ยฟิวส์ก็จะขาดนะครับ เนี่ยคัทเอาท์ตัดไฟหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้นะครับเขาต้องการให้จำในนี้ปัญหาก็คือ ในบล็อกในนี้เนี่ยนะครับ ฟิวส์รับได้แค่สองร้อยห้าสิบแอมป์ ไม่น่ารอดกำลังขอคุยกันว่า ขอจำตรงเข้าขั้วแบตเตอรี่บวกลบเลยครับ
คันนี้ใช้เวลาไปสองวันในการติดตั้งครับ เผอิญโชคดีว่า ศูนย์อยู่ในเขตกรุงเทพนะครับก็เลยทำให้เรามีเวลาที่เข้าไปทำได้ สองรอบนะครับปกติเราจะวันเดียวเสร็จนะครับก็คือ เช้า แล้วก็เย็นเสร็จครับ